Hello my friends, welcome to Madam Lin Organic Farm at Sisaket Channel นะคะ วันนี้มาดามหลินจะมาแนะนำวิธีการใส่ End Screen นะคะ ก็คือคลิปแนะนำตอนท้ายนะคะ ในแต่ละคลิปวิดีโอที่เราลงอัปโหลดไปแล้วนะคะ ตอนท้ายก็สามารถที่จะแนะนำคลิป อันอื่นนะคะ หรือ playlist นะคะ ให้กับท่านผู้ชมได้สามารถคลิกเข้าไปดูต่อเนื่องได้เลยนะคะ อันดับแรกเรามาที่หน้าช่องนะคะ หน้าช่องของมาดามหลินจะมีหนังตัวอย่างเนาะวิดีโอตัวอย่าง แต่อันนี้เราจะไม่นั่นนะคะ เราเข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ ปึ้งนะคะ พอเข้าไปแล้วนะคะ มันจะมาด้านหลังบ้านเนาะ studio.youtube.com อันนี้เป็นคลิปล่าสุดนะคะ ทีนี้เราต้องการจะใส่วิดีโอแนะนำท้ายคลิปเราไปที่หมวดเนื้อหานะคะทำไมถึงมีคำว่าเนื้อหา เดิมมันมีคำว่าวิดีโอ แต่ตอนนี้ YouTube ได้เปลี่ยนแปลงเมนูนี้เป็นคำว่าเนื้อหา เพื่อให้สามารถมองเห็น 3 อย่างเลยนะคะ อันนี้คือโพสต์นะคะ โพสต์คือที่เราลงในชุมชนเนาะ อันนี้จะมีสำหรับกรณีเพื่อนที่ผ่านแล้วนะคะ มีหมายถึงมี FC ครบ1,000 คนขึ้นไปแล้วเนาะ เราสามารถโพสต์ในชุมชนใช่ไหม นี่เห็นไหมที่มาดามหลินลงไปล่าสุดคือเรื่องของคลิปเห็ดหอมนะคะ ว่าโอ้ขึ้นอันดับหนึ่งมีพลุด้วยนะคะ อันนี้คือเมนู ถ่ายทอดสดคือไลฟ์สดนะคะ ที่เราเคยไลฟ์เนาะ อันนี้มาดามหลินล่าสุดก็มีไลฟ์สดบรรยากาศฝนตกนะคะ ทีนี้การอัปโหลดก็หมายถึงวิดีโอที่เราลงวิดีโอสั้นๆนะคะ เราจะมาดูการใส่ end screen ทำยังไง มาดามหลินจะแนะนำที่ ตัวอุโมงค์เผาถ่านเลยเนาะคลิปนี้นะคะ เข้าไปกดรูปดินสอนะคะเพื่อนๆ ปึ้งนะคะ มันก็จะมาหลังบ้านของคลิปวิดีโอนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างวิดีโอที่เราสามารถที่จะกดตรงนี้ไปเพื่อจะดู คลิปวิดีโอนี้เล่นนะคะ แต่เราจะใส่ end card เนี่ยเรา มาที่ตรงคำว่านี้เลยค่ะ ไม่ใช่ end card ขอโทษ end screen นะคะ การใส่ end screen นะคะ ก็คือการใส่วิดีโอนะคะ แนะนำต่อไปเนาะ ซึ่งเราสามารถใส่เป็นทั้งคลิปเดียวนะคะ หรือจะใส่เป็น playlist ก็ได้นะคะ มันมีรูปแบบให้เลือกเรากดเข้าไปที่นี่เลยนะคะ ปึ้งนะคะ ที่เห็นตรงหน้าเนี่ย มาดามหลินใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้ากรณีคนยังใส่ไม่เป็นอ่ะ ตรงนี้มันจะโล่งนะคะ วิธีการจะทำให้โล่งนะ ตอนนี้มาดามหลินใส่แล้วอยากจะแก้ไขมาดามหลินลบทิ้งได้เลยนะ คือรูปแบบนี้มันมีสี่ช่องใช่ไหมคะ เป็น4คลิปเนาะ แต่มาดามหลินไม่เอา มาดามหลินอยากเปลี่ยนก็ลบทิ้งนะคะ ปึ้ง มันก็แหว่งไปเลยเห็นไหม ปึ้ง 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 ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่เนาะ ทีนี้เราจะมาใส่ใหม่ให้ดูนะคะ การใส่ใหม่เขาก็มีรูปแบบเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าจะใส่แบบไหนเนาะ เราก็เลือกเอานะคะ แต่ละแบบมันก็ เอาที่เราชอบเลยเนาะ อย่างถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามีวิดีโอ1รายการ playlist 1รายการ การติดตาม1การติดตามก็คือไอ้วงกลมนี้นะคะเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง มันก็จะมีหน้าเรานะคะ ที่เราอยู่ในหน้าช่องเราอะนะคะ อันนี้คือโลโก้ช่องเราเนาะ ทีนี้ตรงนี้เขาจะขึ้นมาให้อัตโนมัติว่าวิดีโอเหมาะกับผู้ชม คือถ้าเราไม่ใส่เองนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวระบบมันจัดการให้เอง ถ้าสมมุตินายกนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วพอมันก็จะจบคลิปนี้ มันก็จะขึ้นวิดีโอที่ระบบมองว่าเหมาะสมกับนายกนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น สมมุติเราคลิกตรงนี้นะคะ คือเราต้องการแก้ไขเราไม่เอาคำว่าวิดีโอเหมาะกับผู้ชม เราสามารถไปเลือกคลิปอัปโหลดล่าสุด คำว่าคลิปอัปโหลดล่าสุดคือเราก็ไม่ต้องไปใส่ชื่อวิดีโอไหนทั้งสิ้น หมายความว่ากรณีเราลงคลิปใหม่ล่าสุด ไอ้คลิปตัวนั้นก็จะมาปรากฏท้ายคลิปของคลิปไอ้ อุโมงค์เผาถ่านนี้นะคะ ถ้าเราเลือกตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะที่แดงๆเนี่ยคือการเลือก playlist นะคะ ถ้าเราเลือก playlist นะคะ มันก็จะไปที่เมนู playlist ทั้งหมดที่เราสร้างไว้เนาะ เราก็เลือกไปสักอันหนึ่งนะคะ ปึ้ง มันก็จะมาปรากฏนี้ว่ารวมคลิปสั้นไม่เกิน1นาที โอเคไหมคะ แล้วอย่าลืมกดบันทึก ปึ้ง นะคะ อันนี้คือวิธีที่เราจะใส่ end screen นะคะ หรือคลิปแนะนำ ตอนท้ายของคลิปวิดีโอในช่องเรานะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไขมันมีรูปดินสอไว้พร้อมตลอดเวลา เราก็กดเข้าไปแก้ไข ปึ้ง ไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องรอเวลานานแค่ไหน แก้ไขได้ทุกวันเลยค่ะ วันนี้นะคะ มาดามหลินก็จะเอาออกนะคะ อันนี้คือองค์ประกอบติดตาม มันจะมีรูปถังขยะ กดไปเลยค่ะ วิดีโออัปโหลดมาดามหลินก็ไม่เอาค่ะ คลิปสั้น playlist ก็ไม่เอา มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกใหม่นะคะ แบบ4คลิปไม่มีแล้วนะคะ มาดามหลินต้องไปใส่ตัวนี้นะคะ โอเค นี่นะมาดามหลินอยากใส่เป็น playlist ล้วนนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ไปก่อนนะคะ นี่ เอาละใส่ที่1แล้ว ทีนี้วิธีการจะเพิ่มให้เต็มนะคะ มานี่ค่ะ มันจะมีบวกองค์ประกอบ แล้วกดบวกเข้าไปนะคะ มันก็จะให้เลือกว่าจะใส่วิดีโอหรือจะใส่ playlist หรือจะใส่ติดตามนะคะ เราใส่ playlist นะคะ เพราะเราต้องการให้มี playlist เต็มพื้นที่เนาะ รวมฮิต รวมฮิต รวมฮิตให้กำลังใจขุดเหมือง ทีนี้มันจะเห็นว่ามีตรงนี้กับตรงนี้ไม่มีเนาะ เราไม่ต้องย้ายนะคะ เรากดบวกองค์ประกอบต่อเลยนะคะ แล้วเราก็เลือก playlist นะคะ แล้วเราก็เอาที่มันเยอะๆเนาะ วิดีโอ story นี่ก็ได้ แล้วก็บวกอีกนะคะ playlist นะคะ แล้วเราก็เอารวมฮิต เปียงป้างนะคะ เปียงป้างดีกว่า 25 คลิป เต็ม 4 อันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าไม่บันทึกมันจะไม่จำไว้ให้ มันก็จะไม่มีคลิปแนะนำตอนท้ายนะคะ อันนี้ทั้งหมดนี้เราเรียกว่า end screen ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะ end screen เนี่ยมันมีข้อดีคือท่านผู้ชมที่เขามาดูคลิปนี้เกิดอยากจะดูคลิปอื่นๆของช่องมาดามหลินนะคะ หรือช่องของท่านเนาะถ้าท่านเอาไปปรับใช้นะเขาอยากจะดูช่องของท่านต่อเขาก็คลิกไปตามไอ้ที่มันโผล่มา4เฟรมเนี่ยเขาอาจจะบอกอ่ะลองจิ้มอันนั้นจิ้มอันนี้นะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การใส่ end screen ไว้สำหรับท้ายวิดีโอของท่านนะคะวิดีโอใดๆเนี่ย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ ยังไม่เข้าใจอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาได้นะคะ หรือถ้าท่านอยากให้มาดามหลินนะคะ แนะนำ วิธีการนะคะ ปรับแต่งอื่นๆ เรื่องอื่นใดที่เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะคะ ขั้นตอนเทคนิคอะไรที่สงสัยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ถ้ามาดามหลินรู้ มาดามหลินก็จะมาทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ จะได้นำไปปรับใช้กับคลิปของท่านหรือช่องของท่านได้นะ แล้วก็วิดีโอนี้นะคะ จะสมบูรณ์ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วค่อย กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งกังวานให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย see you again.